เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
เด็กๆแต่ละคนเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะ บางคนมีบ้านอยู่ริมทะเลบนภูเขาใกล้แม่น้ำตามท้องไร่ท้องนา ดังนั้นการเรียนรู้ชีวิตของแต่ละคนก็เลยไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป้าหมายเดียวกันก็คือ จะใช้ชีวิตอย่างไรให้อยู่รอดและเป็นสุข วันนี้ไปดูวิถีชีวิตและการเรียนรู้ชีวิตของคนริมแม่น้ำโขง เด็กๆจากอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ชายแดนไทย-ลาวค่ะ นัดหมายกันริมน้ำโขงค่ะ พี่ๆมาทางรถ ส่วนเด็กๆทยอยมาทางเรือค่ะ ลำนี้เพิ่งกลับจากหาปลาค่ะ ว่าจะชวนคุยเรื่องหาปลา แต่เด็กๆบอกว่าคุยเรื่องไข่เต่าสนุกกว่าค่ะ
ลูกใหญ่แล้วมันจะยิ่งดีป่ะ เกี่ยวอะ ไม่เกี่ยวเหรอ
ปั้นดินให้แน่นและกลมที่สุด ใครจะได้ไข่เต่าที่แข็งกว่ากันต้องแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน
อุ้ยดูของสมรักมันกลมเกลี้ยงมากเลยอะค่ะ
ทดสอบดูค่ะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สนามแข่งขันง่ายๆค่ะ ขุดทรายเป็นร่องลึก จากนั้นก็จับคู่ประลองกัน
หนึ่ง สองสาม ปุ้ง ปุ้ง
จะฮอตอันก้างเราอยู่ไหนฮอต
หนึ่ง สอง มันก็มีผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ด้วยใช่ไหม
สนุกกันพอหอมปากหอมคอ ได้เวลาชี้แจงนัดหมายก่อนการถ่ายทำค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเรื่องสัก อาจจะเป็นสัก ใครสักคนนึงไปกับพ่อ ไปหาปลาอะไรเงี้ยก็เหมือนในชีวิตจริงนั่นแหละที่แบบว่าไปกับพ่ออะไรเงี้ยไปไหลมองไปวางมองกันอย่างนี้เนาะสองลำสัก
ตามให้
4-5 คนก็น่าจะพอแล้ว แล้วก็ที่เหลือเนี่ยหมายถึงว่าอีกสัก4 โมงเนี่ยมาเจอกันตรงแถวท่าเรือ
เด็กแต่ละคนล้วนแล้วแต่มีความน่ารักต่างกันนะคะ เจอเด็กเยอะๆแบบนี้ปวดหัวทุกที เอ๊ะจะให้ใครดีนะเป็นตัวแทนบอกเล่าเรื่องราวในทุ่งแสงตะวัน ในที่สุดเด็กๆก็เลือกตัวแทนขึ้นมาคนหนึ่งชื่อสมรักค่ะ สมรักไปจับปลากับพ่อเป็นประจำ เดี๋ยวเราตามสมรักลงเรือนะคะ
น้ำตื้นนี่มันจะเป็นคลื่นเล็กๆอย่างนี้ครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสำคัญติดอันดับ1ใน10ของโลกค่ะ ความยาว 4,902 กิโลเมตร มีต้นกำเนิดจากที่ราบสูงทิเบต หล่อเลี้ยงผู้คนใน 6 ประเทศ ตั้งแต่จีน พม่า ลาว ไทย เขมร และเวียดนาม ความอุดมสมบูรณ์ของลำน้ำโขง เกิดจากระบบนิเวศอันสลับซับซ้อนหลายรูปแบบค่ะ ทั้งเกาะแก่งหิน ดอน หาด คก หลง ผา ทั้งหมดนี้คือแหล่งอาศัยหากินและวางไข่ของปลา ผู้คนสองฝั่งโขงสะสมความรู้ในการใช้ชีวิตร่วมกับแม่น้ำมาอย่างยาวนาน เช่นที่บ้านห้วยลึก เขตแดนไทย-ลาว ในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ
เราต้องไปกับผู้ใหญ่ก่อนครับ ต้องดูผู้ใหญ่ครับว่าลงน้ำมันไปทางไหนที่จะขับเรือได้ ถ้าน้ำแรงก็ ขับไปตรงที่ ช่องน้ำที่มันไหล ถ้าขับไปที่น้ำมันกระทบกันนี่ มันจะ เรือจะล่มได้ครับ
น้ำของนี่ เราระวัง ก้อนหินแล้วก็น้ำก็แรงด้วย เดี๋ยวเราดำหัว ถ้าเราไม่ระวังก็ตำ ใส่หมากหิน หัวเราก็แตก
ขึ้นนี่ตอนช่วงฝนตกครับ มันจะขึ้นสูงมากครับ ดอนนี้จะไม่เห็นเลยครับ มันขึ้นถึงข้างบนที่ร้านนู้นเลยครับ
เวลาน้ำลดดอนก็เริ่มออกมาทีละนิดครับ ก้อนหินก็เริ่มออกมาครับ ปลาชอบไปอยู่ในก้อนหินครับ
โอครับ เขาใช้ดักปลาครับ ตอนน้ำขึ้นครับ อาจจะเป็นลูกล่างแบบไซครับ ครับอันใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แต่ไม่มีปากครับ เอาหญ้ายัดใส่ข้างในครับ แล้วก็เอาเชือกมัดแล้วก็ผูกไว้กับไม้อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ไว้ครับ เดี๋ยวตอนเช้ามาเดี๋ยวเราก็มายามครับ
เบ็ดนี่มันจะมีหลายอย่างครับ มันจะเป็นเบ็ดที่เราใช้ปักไว้ริมน้ำแล้วก็เบ็ดที่เราตก แล้วก็เบ็ดที่เรา ผมไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงแต่บ้านผมเรียกว่าข้ามเบ็ดอย่างนี้ครับ เราจะเอาไม้ปักที่ฝั่งแล้วก็เอาเชือกมัดแล้วก็ เอาลูกหินก้อนใหญ่ครับ แล้วก็มัดแล้วก็เอาไปทิ้งข้างนอกแล้วก็มัดเบ็ดเข้ามา บางทีก็เอาไส้เดือนเสียบบางทีก็เอาปลาร้าครับ
ทั้งหมดนี้เป็นความรู้เพียงส่วนหนึ่งที่เด็กๆบ้านห้วยลึกทุกคนได้รับจากชีวิตประจำวันค่ะ เด็กชายสมรักศรีนาวงศ์ก็เหมือนกับลูกน้ำโขงคนอื่นๆที่ต้องเรียนรู้การอยู่ร่วมกับสายน้ำอันกว้างใหญ่นี้ในทุกแง่มุม
ถ้าเราพายไปข้างนี้ถ้าหัวไป ทางฝั่งเราเราก็พายข้างนี้ครับ
สมรัก
นี่ครับ
ลงเรือหาปลากับพ่อมาตั้งแต่อยู่ป.3 ค่ะ ตอนนี้จบชั้นป.6 แล้ว ฝีมือการบังคับเรือเริ่มกล้าแข็งขึ้น
ถ้าขับไม่เป็นเราก็ต้อง ให้พ่อสอนถ้า เรามีความสังเกตแล้วก็ดูไป แล้วก็
เออแล้วเออ
ถ้าเราอยากขับจริงๆก็ขอพ่อบางทีพ่อก็ให้ขับ ทีแรกผมก็ไปน้ำเรียบอย่างนี้แหละครับแล้วทีนี้ มันเป็น ลูกหินกำลังจะ ออกมา แล้วพ่อก็บอกว่าเอาหัวออกผมก็เอาออก น้ำตื้นนี่มันจะเป็นคลื่นเล็กๆอย่างนี้ครับ
ผิวน้ำเป็นคลื่นเล็กๆหมายความว่าใต้น้ำอาจจะเป็นหินหรือสันทรายต้องหันเรือออกไม่อย่างนั้นจะเกยตื้นหรือพลิกคว่ำได้ค่ะ
ถ้าเรือใหญ่มาเราก็ต้อง ดู นี่ก่อนครับดูคลื่นถ้าคลื่นใหญ่เราก็ เบาเรือหน่อย ถ้าเราไปแรงนี่บางทีเรา ขึ้นไปแล้วทีนี้หัวมันลงมันก็จะ ลงไปข้างล่างจมไปครับ
หลังจากขับเรือเป็นแล้วบทเรียนต่อไปคือรู้จักเลือกใช้เครื่องมือหาปลาให้เหมาะสมกับสภาพน้ำที่แตกต่างกันค่ะ
มองนี่ต้องวางน้ำ ที่ไหลครับ ถ้าน้ำไม่ไหลนี่เอาปล่อยมองไปมันมองก็จะไม่ไหล แล้วก็น้ำต้องลึกด้วยครับ ไซนี่ต้องดักไว้ริมฝั่งครับ ถ้าปลาจะเข้านี่ต้องเข้า ปลาจะเข้าตอนกลางคืนครับไซ ตรงนี้จะ ใช้น้ำวนกับตอนน้ำขึ้นครับ จะใส่ แหนี่เราก็ทอด ที่ริมฝั่งนี่แหละครับ บางทีถ้าน้ำตื้นก็ ขยับออกมาเอาเรือมาทอด ข้างนอก
ช่วงน้ำลงในเดือนมีนาคมถึงเมษายน ชาวบ้านส่วนใหญ่ดักจับปลาด้วยวิธีไหลมองค่ะ มอง แน่ง หรืออวน เป็นตาข่ายผืนยาว ขึงดักในทิศทางขวางกับลำน้ำ แล้วปล่อยให้ไหลไปเรื่อยๆ จากนั้นจึงค่อยๆสาวหรือเก็บขึ้นมาค่ะ
ทำเองหมดเลยครับถ้ามาคนเดียว ถ้ามาสองคนนี่คนหนึ่งพายคนหนึ่งปล่อยครับ
ยังมีความรู้อีกมากมายที่เด็กๆได้รับจากน้ำโขง เดี๋ยวสมรักจะเล่าให้ฟังต่อค่ะ รวมทั้งมาดูหน้าตาของปลาน้ำโขงกันสักครู่นะคะ
สนับสนุนโดย โตโยต้า ไฮลักซ์ ไทเกอร์ D4D Common Rail 3000
สมรักบอกว่า ปลาที่ติดมองช่วงนี้ส่วนใหญ่เป็นปลาแกงค่ะ ตัวขนาดนี้หนักเกือบครึ่งกิโลกรัม
เดือนสิงหาปลาจะขึ้นมาวางไข่ แล้วมันจะโตได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ จะโต ปลา มาวางไข่ ที่แก่งอย่างนี้ครับ ปลามันมาวางไข่ที่แก่งอย่างนี้ก็เพราะว่าแก่งมัน ต้านน้ำไว้ไม่ให้น้ำมันไหลแรงปลาก็เลยหากินหรือว่าวางไข่ได้สะดวกขึ้นครับ ปลา แกงปลากด ปลาขาว ปลาแค่ ปลา เพี้ย ปลาเค็ง
เกาะแก่งน้ำโขง บริเวณชายแดนไทยลาวช่วงนี้ เป็นแหล่งอาศัยหากินและวางไข่ของปลาถึง 200 กว่าชนิด
ได้จักตัว
ความสมบูรณ์หลากหลายของพันธุ์ปลาจึงเป็นทั้งอาหารและแหล่งรายได้สำคัญของผู้คนริมสองฝั่งโขงค่ะ
ปลายังแด่ นี่ปลาแตบครับ
โอ้ลำโขงที่ล่องไปที่ไหลไปมาแต่ใดมาแต่ไรมาจากใครได้มีมา เป็นลำน้ำที่ทอดยาวสุดสายตาให้กับคนให้กับฟ้าให้กับปลาให้กับเรา บอกเล่าเอ่ยเปิดเผยชีวิตไป บ่มชุบไว้ กล้าแข็งบนลำน้ำ ลำโขงเอ่ยไม่เคยไม่งดงาม บอกเนื้อความชีวิตอันทรนง ขอบคุณโค้งที่ล่องไปและไหลไปมาแต่ไรได้มอบไฟได้มอบไว้ตลอดมา ได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้ซึ้งใจในช่วงวัยในช่วงใดที่มอบให้กับเรา บอกเล่าเอ่ยเปิดเผยชีวิตไป บ่มชุบไว้ กล้าแข็งบนลำน้ำ ลำโขงเอ่ย ไม่เคยไม่งดงาม บอกเนื้อความ ชีวิตอันทรนง
นอกจากสมรักกับพ่อแล้ว ยังมีพ่อลูกคู่อื่นๆ รวมทั้งเด็กๆที่ออกมาเที่ยวเล่นหาปลากันเองอยู่เป็นประจำ ชวนมาล้อมวงกินมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะ
รู้มาจากพ่อแม่ เพราะพ่อแม่เคย พาไปแต่ตอนเล็กๆ ก็ ไปประสบการณ์ดูว่าอ๋อ พ่อทำอย่างนี้ก็ต้องดูพ่อไปด้วย พอมาเจอรุ่นลูก ตอนนี้ได้เป็นพ่อคนแล้ว <laughs> ตอนเนี้ย ก็มาเจอลูกก็พาลูกไปด้วยอ๋ออย่างนี้ทำอย่างนี้นะ สมรักนี่สอนง่าย ไม่ค่อยได้สอนเยอะ สมรัก เมื่อเวลาไป กับพ่อเนี่ยมัน ดูแล้วว่าโอ้สลาดดี ถ้าเอาหัวก็ได้หัว ถ้าเอาหางก็ได้หางเรือ มันแบบสบาย
ถ้าว่าเขาแต่งงานไปแล้วเขาใหญ่มาโตมา เขาต้องเรียนรู้เขา เก่งอยู่แล้วเนาะ ตอนนั้นเขาต้องหาเองแล้ว เลี้ยงครอบครัวของเขา จนใหญ่เลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรเขาไป
หาเช้ากินเย็น คุ้มครอบครัวไปเป็นวันๆได้
แม่น้ำโขงนี่สำคัญต่อผมมากครับ หมู่บ้านพวกผมนี่ จะ ชอบหาปลากันเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าวันไหนไม่ได้ไปไล่ก็จะหาปลาครับ แม่น้ำโขงนี่ มันจะเป็นที่เล่นของพวกผมด้วยแล้วก็ จะบางทีน้ำประปาไม่มาก็ไม่ไหลก็ ใช้ซักผ้าก็ได้อาบก็ได้ครับ บ้านอื่นอาจจะไม่ค่อยหาปลาเท่าไหร่แต่พวกบ้านผมนี่ เสาร์อาทิตย์นี่คงจะหาปลาครับ มันก็เป็น เหมือนกับมาเที่ยวอีกอย่างหนึ่งมันก็สนุกดีครับถ้ามีเพื่อนมาด้วยพ่อเขาก็ ที่ ตอนกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำมาเล่นด้วยกัน
ชีวิตประจำวันของเด็กซึ่งเกิดและเติบโตอยู่ริมน้ำโขง ขับเรือหาปลา เล่นน้ำคลุกทราย เป็นอย่างนี้ทุกวัน ผ่านเดือนพ้นปีจนเข้มแข็งเติบใหญ่ รู้จักใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนปลอดภัย และเคารพในความยิ่งใหญ่ของแม่น้ำสายนี้ แม่น้ำโขงเปรียบดังครัวของชุมชน เป็นห้องเรียนห้องเล่นของเด็กๆ มีคุณค่าอื่นๆมากมายแจกแจงแทบไม่หมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ชาวบ้านเป็นห่วงกังวลมีโครงการหนึ่งค่ะ เป็นโครงการระดับชาติ ระหว่างจีนพม่าลาวและไทย จะขุดลอกแล้วก็ระเบิดแก่งต่างๆในแม่น้ำโขง เพื่อให้เรือบรรทุกขนาดใหญ่ขึ้นล่องได้โดยสะดวก หากมีโครงการแบบนี้แล้ว อาจจะมีผลกระทบทั้งต่อธรรมชาติและวิถีชีวิตของคนริมฝั่งโขงหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างไร ทุ่งแสงตะวันจะมานำเสนอต่อไปค่ะ หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรเปิดอบรมศิลปะหลักสูตรสีน้ำและสีน้ำมันสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะ เพื่อให้เรียนรู้วิธีการเขียนภาพขั้นพื้นฐานด้วยตนเอง เน้นให้เข้าใจสิ่งที่มีรูปทรงธรรมดาและรูปทรงที่ซับซ้อน หลักของทัศนียภาพที่เกิดจากเส้นสีแสงและเงา รวมทั้งการแนะนำเทคนิควิธีการ เรียนทุกวันเสาร์อาทิตย์ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 25 พฤษภาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ ถนนหน้าพระลาน โทรศัพท์ 02 221 3841 ต่อ 1418